สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ไม่รู้ว่าหลู่ซานสูงใหญ่แค่ไหน เจียนอี้หลิงต้องการไปที่โต๊ะทำงานของเธอมากกว่าที่จะอยู่เฉยๆในหอผู้ป่วย เจียนชูฉิงทักทายเฉิงอี้อย่างสุภาพและซักถามเรื่องเกี่ยวกับดอกเตอร์ เอฟ เอส ที่พวกเขายังมีความสงสัยอยู่ ดอกเตอร์เฉิง ผมอยากถามว่า ดอกเตอร์ เอฟ เอส อยู่ที่ไหน การผ่าตัดก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พวกเราอยากจะขอบคุณเขาด้วยตัวเอง เจียนชูฉิงถาม ทุกคนในห้องต่างก็รอคอยคำตอบของเฉิงอี้ รวมไปถึงเจียนหยุนน่าวที่นอนอยู่บนเตียงพยาบาลด้วย ดอกเตอร์ฟู่ฉีค่อนข้างยุ่งเมื่อเร็วๆนี้ เธอต้องแบ่งเวลาไปทำการผ่าตัดคุณเจียนหยุนน่าวด้วยเฉิงอี้ยิ้มอย่างสุภาพและตอบตามสูตรสำเร็จ ฟู่ฉี นี่เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวเจียนได้ยินชื่อภาษาจีนของดอกเตอร์ เอฟ เอส ปรากฏว่าชื่อของศัลยแพทย์ผู้ลึกลับและทรงพลังคนนี้ก็คือ ฟู่ฉี ถ้าอย่างนั้นดอกเตอร์ฟู่ฉีจะว่างอีกเมื่อไหร่ พวกเราใช้เวลาไม่นานนัก จะไม่ถ่วงเวลาเขามากเกินไป เจียนชูฉิงกล่าวอีกครั้ง เฉิงอี้ยิ้มอย่างจริงใจ ทั้งยังมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ซุกซ่อนอยู่ในดวงตาหลังแว่นตากรอบทองอีกด้วยแล้วดอกเตอร์เฉิงรู้ไหมครับว่า ดอกเตอร์ฟู่ฉีมีความต้องการอะไรหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษบ้าง เจียนชูฉิงยังคงถามต่อ พวกเขารู้สึกว่าควรทำอะไรบางอย่างเพื่อแสดงความขอบคุณต่อดอกเตอร์ฟู่ฉี ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับในเรื่องความสนใจของเธอ เฉิงอี้มองดูเจียนอี้หลิงที่ตรงหน้าด้วยหางตา หัวเล็กผมฟู หน้าขาวเล็กๆนั่น เธอดูเหมือนคนนอก ไม่มีใครคาดคิดอย่างสิ้นเชิงว่า เธอเป็นคนที่พวกเขาคุยถึงกันอยู่ยังไงก็ต้องขอบคุณดอกเตอร์เฉิง ไม่ว่าอย่างไร เจียนชูฉิงก็ต้องขอบคุณเฉิงอี้ ตอนนี้ เจียนชูฉิงและพวกไม่รู้ว่าจะไปหาด็อกเตอร์ที่ทำการผ่าตัดลูกชายได้อย่างไร เจียนชูฉิงและเจียนหยุนเฉิงทำการไปพบศาสตราจารย์ฉืออีกครั้ง และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเขา พวกเขาต้องการขอบคุณดอกเตอร์ เอฟ เอส ด้วยตนเองที่ช่วยชีวิตลูกชาย และมอบชีวิตใหม่ให้กับพวกเขา ศาสตราจารย์ฉือยิ้มและตอบว่าไม่มีประโยชน์ที่คุณจะถามผมเกี่ยวกับศาสตราจารย์ฟู่ฉี ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรานั้นเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบหัวหน้ากับลูกน้อง สิ่งนี้ทำให้ความคาดหวังของเจียนชูฉิงและเจียนหยุนเฉิงต้องผิดหวังไปอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นเราพอให้ค่าตอบแทนดอกเตอร์ฟู่ฉีมากกว่าเดิมได้ไหม หากคุณไม่สามารถขอบคุณด้วยตนเอง คุณสามารถจ่ายเพิ่มอีกได้ ทำได้แน่นอน ศาสตราจารย์ฉือตอบด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง อาจเป็นเรื่องยากอยู่บ้างที่จะให้ทางสถาบันเรียกเก็บเงินน้อยลง แต่ถ้าพวกเขาต้องการให้สถาบันเรียกเก็บเงินเพิ่มขึ้นนั้น คำขอนี้เป็นไปได้ ศาสตราจารย์ฉือเรียกผู้ช่วยมา และขอให้เธอพาเจียนชูฉิง เจียนหยุนเฉิง พ่อลูกไปดำเนินการ หลังจากครอบครัวเจียนจากไปแล้ว ศาสตราจารย์ฉือก็หยิบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าพึงพอใจ การผ่าตัดประสบความสำเร็จ และเจียนอี้หลิงก็ได้รับมากกว่าค่าตอบแทนจากครอบครัวเจียนสองพ่อลูก ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การผ่าตัดนี้ได้ล้างข้อกังขาในชื่อของเจียนอี้หลิง ชื่อของดอกเตอร์ เอฟ เอส ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวงการนี้ แน่นอนว่าสถาบันวิจัยของพวกเขาก็ได้รับอานิสงส์จากดอกเตอร์ เอฟ เอส ด้วยเช่นกัน ศาสตราจารย์ฉือจะไม่มีความสุขได้อย่างไร เฉิงอี้กำลังเรียกดูแอปพลิเคชันบนเว็บไซต์ทางการของพวกเขา อาจารย์ ทันทีที่มีข่าวการผ่าตัดประสบความสำเร็จออกมา ใบสมัครขอรับการรักษาบนเว็บไซต์ของสถาบันของเราก็เพิ่มมากเป็นสองเท่า และส่วนใหญ่ก็ขอให้อี้หลิงดำเนินการ ใช่ คนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองเหิงหยวนของเราเลย ทั้งยังมีแม้กระทั่งคนจากต่างประเทศ อี้หลิงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองในครั้งนี้ได้จริงๆ แต่ก็อย่ารับใบสมัครเหล่านี้ในเวลานี้ ให้น้องสาวอี้หลิงกับคุณจบงานเกี่ยวกับโรคเลือดหายากก่อน ศาสตราจารย์ฉือรู้สึกภาคภูมิใจ แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ไม่ลืมที่จะดูแลสภาพร่างกายของเจียนอี้หลิงด้วย การผ่าตัดนั้นทำให้ตัวเธอเองนั้นอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายของอัจฉริยะน้อยนั้นอ่อนแอเกินไป และเธอจำเป็นต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อุทยานแห่งชาติหลู่ซาน ซึ่งองค์การยูเนสโกจัดให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่น โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่อากาศบนภูเขาจะเย็นกว่าที่อื่น วงเล็บ ในเรื่องนี้เป็นการเปรียบเทียบถึงการที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางภายในสถาบัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ในตอนนี้ความสามารถของเจียนอี้หลิงที่ใช้ชื่อดอกเตอร์ เอฟ เอส นั้น ก็ได้เป็นที่ยอมรับในวงการการแพทย์แล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง งานราตรีการกุศล หนึ่ง เจียนอี้หลิงได้รับข้อความจากตัวแทนของท่านผู้เฒ่า ดอกเตอร์ เอฟ เอส ท่านผู้เฒ่าของเราต้องการพบคุณ คำตอบของเจียนอี้หลิงกระชับได้ใจความ เวลา สถานที่ เนื่องจากเจียนอี้หลิงได้รับความช่วยเหลือจากท่านผู้เฒ่าคนนี้ถึงสองครั้ง จึงถึงเวลาที่เธอต้องทำตามสัญญาแล้ว ดังนั้นเจียนอี้หลิงจึงตกลงตามคำขอของท่านผู้เฒ่าโดยไม่ลังเล ในงานราตรีการกุศลที่จัดโดยนางฉินสุดสัปดาห์นี้ จดหมายเชิญถูกส่งไปที่บ้านของคุณโดยผู้จัดงาน งานราตรีการกุศลที่จัดโดยภรรยาของฉินชี่ชวนเหรอ ฉินชี่ชวนเคยเชิญเจียนอี้หลิงมาก่อน แต่เจียนอี้หลิงปฏิเสธ แต่เนื่องจากชายชราต้องการพบเธอในงานราตรีการกุศล เธอจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ได้ เจียนอี้หลิงตอบกลับ หยูเจีย ภรรยาของฉินชี่ชวนจัดงานราตรีการกุศลในโรงแรมภายใต้ชื่อของฉินชี่ชวน หยูเจียเชิญผู้คนจากเมืองเฮิงหยวนที่มีชื่อเสียงที่ยินดีจะเข้าร่วมงานราตรีการกุศล ล็อบบี้ของโรงแรมทั้งหมดถูกกั้น และภายใต้แสงไฟสีทอง แขกทุกคนพากันแต่งตัวอย่างเรียบร้อย เนื่องจากมาจากตระกูลฉินในปักกิ่ง จึงมีคนหลายคนมาร่วมงานราตรีการกุศลของนางฉิน และทุกคนที่เธอเชิญมาล้วนมาอยู่ที่นี่แล้ว เหอเยี่ยนได้รับคำเชิญอันล้ำค่านี้มาเมื่อสามวันก่อน และมาที่งานเลี้ยงตามที่เธอต้องการ เนื่องจากเจียนชูหงสามีของเธอทำธุรกิจอยู่ ดังนั้นเธอจึงลากตัวเจียนยูหมิน ลูกชายคนโตของเธอมาร่วมงานด้วย เจียนยูหมินตกลง แม้ว่าเขาจะขัดแย้งกับแม่ของตัวเองเสมอ แต่เหอเยี่ยนก็ยังเป็นแม่ของเขา ดังนั้นเจียนยูหมินจึงยินดีรับคำร้องขอที่สมเหตุสมผล ยูหมิน ให้ระมัดระวังการพูดจาด้วยนะ แม่ได้ยินมาว่า วันนี้จะมีท่านผู้เฒ่าแขกคนสำคัญมาที่นี่ ดังนั้นเมื่อเธอมาในวันนี้ เธอไม่เพียงแต่ได้พบกับฉินชี่ชวนกับภรรยาของเขาเท่านั้น แต่ยังได้พบกับชายชราคนสำคัญกว่าอีกด้วย การมาในวันนี้คุ้มมาก เหอเยี่ยนแต่งตัวอย่างดีในวันนี้ เธอเคยเป็นนักแสดงหญิงยอดนิยมมาก่อน หน้าตาและท่าทางของเธอนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึงเลย หลังจากให้กำเนิดลูกชายสามคนแล้ว เธอก็ยังดูเหมือนว่ามีอายุเพียงสี่สิบต้นๆ พอได้รับการดูแลที่เหมาะสม และเจียนยูหมินซึ่งอยู่ในชุดสูทก็ดูสะดุดตาเช่นกัน จนสาวๆหลายคนที่อยู่ในที่แห่งนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองเขา เมื่อผู้หญิงที่มีชื่อเสียงหลายคนเห็นเหอเยี่ยน พวกเธอก็เริ่มทักทายเธอ และเหอเยี่ยนก็ตอบรับอย่างมีความสุข ยามที่มีเวลาว่าง เหอเยี่ยนก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ประตูทางเข้า ให้ความสนใจกับผู้มาใหม่ เมื่อเธอมองไปรอบๆ เธอไม่เห็นคนสำคัญมา แต่เหอเยี่ยนกลับเห็นเจียนอี้หลิง ใบหน้าของเหอเยี่ยนก็หม่นหมองลง คิดสงสัยอยู่ในใจว่าเจียนอี้หลิงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมที่เวินนวลก็มาด้วย เหอเยี่ยนได้สอบถามก่อนที่จะมาและรู้ว่าเวินนวลไม่ได้รับจดหมายเชิญ เพราะเวินนวลอธิบายสถานการณ์ของเธอให้นางฉินทราบล่วงหน้าแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความอับอาย และขอให้นางฉินไม่ต้องส่งจดหมายเชิญให้เธอ บางครั้งเหอเยี่ยนก็หงุดหงิดเวินนวลอย่างไม่มีเหตุผล ทุกคนเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเจียน แต่วงสังคมที่เวินนวลอยู่นั้นดีกว่าเหอเยี่ยนมากสำหรับคนอย่างนางฉิน เหอเยี่ยนนั้นต้องคิดจนหัวแทบแตกเพื่อที่จะต้องการเป็นเพื่อนด้วย แล้วเวินนวลล่ะ เธอมีช่องทางของตัวเองในการติดต่อกับนางฉิน เมื่อเจียนยูมินเห็นเจียนอี้หลิง ดวงตาของเขาก็เป็นประกาย และเขาก็เดินตรงไปยังเจียนอี้หลิง เหอเยี่ยนไม่ได้หยุดเขาไว้ แต่เดินตามเจียนยูมินไปที่เจียนอี้หลิงด้วยเช่นเดียวกัน เหอเยี่ยนยังต้องรักษาหน้าตาของตระกูลเจียนในที่สาธารณะอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็ได้มาเข้าร่วมงานเลี้ยงราตรีการกุศลนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม งานราตรีการกุศล สอง เมื่อเธอเห็นหลานสาวของตัวเองในที่สาธารณะ และแสร้งทำเป็นว่าเธอไม่รู้จักอีกฝ่ายนั้นต้องเป็นปัญหาแน่นอน เมื่อเหอเยี่ยนมาตรงหน้าของเจียนอี้หลิง เธอก็พบว่าอีกฝ่ายมาคนเดียว โดยไม่มีพ่อแม่หรือใครๆ น้องสาว ทำไมเธอถึงมาที่นี่คนเดียว เจียนยูหมินเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงถามเจียนอี้หลิง มาหาคน เจียนอี้หลิงตอบ เจียนอี้หลิงไม่รู้ว่าทำไมท่านผู้เฒ่าจึงขอให้เธอมาพบเขาในโอกาสนี้ สำหรับการมาของเธอนั้น ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากจะมาหาคนเท่านั้น ป้าใหญ่ไปไหน ทำไมมาที่นี่คนเดียว เจียนยูหมินรีบถามพร้อมขมวดคิ้ว ไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือไม่ ในใจของเขา เจียนอี้หลิงเป็นเด็กออกไปไหนคนเดียวอาจจะหลงทางได้ ใช่แล้ว พี่สะใภ้ล่ะ ทำไมไม่เห็นเธอมาด้วย ในใจของเหอเยี่ยนก็มีคำถามเหมือนกัน แต่จุดประสงค์ของเธอกับเจียนยูหมินนั้นไม่เหมือนกัน ฉันมาคนเดียว เจียนอี้หลิงตอบ เธอออกมาข้างนอกด้วยตัวเองได้ยังไง แล้วในโอกาสแบบนี้อีกด้วย เจียนยูหมินคิดว่าการที่น้องสาวออกมาตามลำพังนั้นอันตราย โอกาสแบบนี้ย่อมมีทั้งหมาป่า เสือ และเสือดาว การที่เธอออกมาตามลำพังนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ โชคดีที่เจ้าภาพงานเลี้ยงไม่ได้ยิน ถ้าเธอได้ยิน ก็คงไม่รู้ว่าเธอจะพูดอย่างไร ใช่ พี่สะใภ้ปล่อยให้เธอมาที่นี่ตามลำพังได้ยังไง เหอเยี่ยนจงใจพูดเมื่อเห็นคนมาอยู่รอบๆ ฉันไม่ใช่เด็ก เจียนอี้หลิงมองด้วยสีหน้าที่ไม่หวั่นไหว และดวงตาที่เป็นประกาย ไม่ใช่เด็กอะไรกัน เด็กขี้แย เจียนยูหมินตัดสินใจในทันที ตกลง เธออยู่กับฉันก็แล้วกัน ฉันจะส่งเธอกลับไปเมื่องานจบ ในขณะนี้เลดี้ฉินก็เข้ามา เธอมาเพราะพนักงานต้อนรับที่ประตูแจ้งว่า มีแขกรับเชิญพิเศษมา มีบัตรเชิญสองใบที่เลดี้ฉินส่งออกไป และส่วนใหญ่แล้วเป็นบัตรเชิญธรรมดา แต่อย่างไรก็ตาม มีบัตรเชิญ สองสาม ใบที่มีความพิเศษ พนักงานต้อนรับที่ประตูจะสามารถบอกความแตกต่างได้ และพวกเขาจะแจ้งให้เธอทราบเมื่อมีบัตรเชิญพิเศษเข้ามา แต่เมื่อเธอเดินไปถึงประตูก็ไม่มีคนที่เธอได้คาดหวังไว้ เลดี้ฉินเป็นหญิงสาวสวยในช่วงต้นยุค สี่สิบ สวมชุดดอกไม้สีม่วงสง่าผ่าเผย ด้วยบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของสาวงามแบบคลาสสิก แม้ว่าจะรู้สึกแปลก แต่มารยาทของเลดี้ฉิน ทำให้เธอสามารถสร้างความชื่นชอบให้กับสามคนที่ยืนตรงประตูได้อย่างงดงามเป็นกันเอง ฉันพอจะสอบถามได้ไหมว่า คุณผู้หญิงชื่ออะไร เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาอยู่ด้วยกัน และทั้งสามคนก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนมก่อนที่เลดี้ฉินจะเข้ามา เลดี้ฉินจึงยอมรับว่า พวกเขาเป็นคนที่เข้ามาพร้อมกับบัตรเชิญนั่น สามีของฉันนามสกุลเจียน เขาเป็นคนที่สองของบ้าน เหอเยี่ยนยิ้มด้วยความสุขใจ ไม่คาดคิดว่า เลดี้ฉินจะออกมาทักทายเธอด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนทั่วไปที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนี้ เป็นเลดี้เจียนนี่เอง เลดี้เจียนดูเด็กมาก ที่อยู่ข้างๆนี่เป็นลูกของคุณเหรอ มีเพียงตระกูลเจียนเดียวเท่านั้นในเมืองเหิงหยวน และเลดี้ฉินก็เข้าใจในตัวตนของเหอเยี่ยนในทันที อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เธอไม่เข้าใจก็คือ เลดี้เจียนได้รับบัตรเชิญพิเศษนี้ได้อย่างไร เธอจำได้ว่า เธอส่งบัตรเชิญไปหาเลดี้เจียน แต่มันเป็นบัตรเชิญธรรมดา ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม ในตอนนี้เลดี้ฉินก็ถึงกับงงไปเลยนะครับ เธอนั้นเดินมาหาคนที่มีบัตรเชิญพิเศษ แต่เธอนั้นก็ได้เจอกับเหอเยี่ยนที่มีบัตรเชิญธรรมดา แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ งานราตรีการกุศล สาม ใช่ นี่คือลูกชายคนโตของฉัน เขาไม่ได้ทำอะไร เหอเยี่ยนพูดอย่างถ่อมตัว อีกคนเป็นลูกของพี่สะใภ้ของฉัน เลดี้ฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เป็นอย่างนั้นนั่นเอง ฉันก็เช่นกัน ฉันได้ยินมาว่าเลดี้เจียนไม่มีเวลามา เลดี้ฉินคุยกับเหอเยี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็ไปทักทายแขกคนอื่นๆ เหอเยี่ยนรู้สึกหัวใจพองฟู เธอรู้ดีว่าการเดินทางในวันนี้ไม่ถึงกับเสียเปล่า หลังจากนั้นก็มีคนมาคุยกับเหอเยี่ยนทีละคนสองคน และบางคนก็มองไปที่เจียนยูหมินและเจียนอี้หลิง การปรากฏตัวของสองคนนี้เป็นที่จับตาจริงๆ โดยเฉพาะเจียนยูหมิน โดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและท่าทางที่ไร้ที่ติ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในช่วงเวลาที่ความสนใจของเขาตกอยู่แต่น้องสาวนั้น มีเสน่ห์มาก หญิงสาวในบริเวณนั้นอดไม่ได้ที่จะส่งหัวใจสีชมพูออกมา เมื่อเห็นเขามองไปที่น้องสาวอย่างตั้งใจ ผู้ชายที่รักผู้หญิงมักมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษ มีคนเริ่มกระซิบและพูดคุยเกี่ยวกับเจียนยูหมิน ทำไมเขาถึงดูเหมือนซี่หมินหยูจากวงดนตรีชายจูปิเตอร์ ใช่ ดูเหมือนว่าจะเป็นเขา ฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะมางานเลี้ยงการกุศลวันนี้ด้วย เขาดูดีกว่าในทีวีด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆข้างเขาเป็นใครกัน เขาปฏิบัติกับเธออย่างอ่อนโยน ช่างมีเสน่ห์นัก ดูอายุของเด็กสาวสิ น่าจะเป็นน้องสาวของเขานะ อายุแค่นี้ เป็นแฟนสาวไม่ได้หรอก เธอเดาถูก ใช่แล้ว เป็นน้องสาวของเขาจริงๆ แต่ไม่ใช่น้องร่วมสายเลือด เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขา และเด็กหญิงคนนี้ก็ไม่ใช่คนอื่น เธอคือเจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงที่เอาแต่ใจและอารมณ์เหลือรับประทานจากตระกูลเจียน เจียนอี้หลิงเหรอ ทำไมถึงเป็นเธอได้ เธอเป็นคนที่น่ารำคาญสุดๆเลยเหรอ ทำไมดูไม่เหมือนเลย ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีเธออาจจะแกล้งทำเป็นน่ารักต่อหน้าพี่ชายก็ได้ เจียนอี้หลิงไม่ใช่พวกแสดงท่าทางเก่งมั้ง เธออาศัยการเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยที่ได้รับความชื่นชอบมากที่สุดในตระกูลเจียน และมองไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตา แต่เดิมพวกเธอคุยกันเรื่องเจียนยูหมิน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หัวข้อกลายเป็นเจียนอี้หลิงแทน เนื่องจากเจียนอี้หลิงมีประวัติที่มืดมนมาก่อน และได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก ทุกคนจึงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเธอเรื่องแล้วเรื่องเล่า เจียนอี้หลิงมีชื่อเสียงในแวดวงครอบครัวที่ร่ำรวยในเมืองเหิงหยวน สุดท้าย คนที่อิจฉาเจียนอี้หลิงก็เปลี่ยนไปเป็นไม่ชอบเธอ แม้แต่คนที่อยากจะเข้ามาคุยกับเจียนยูหมิน ก็ได้ถอยกลับไปเพราะเจียนอี้หลิง เจียนยูหมินไม่ได้ใส่ใจกับการจ้องมองของคนอื่น แต่มุ่งเน้นไปที่การแกล้งเจียนอี้หลิงเท่านั้น เขาไม่ได้อยู่กับน้องสาวมานานแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีงานยุ่ง วันนี้เป็นโอกาสที่ไม่คาดคิด เด็กขี้แย วันนี้เธอมีของที่อยากบริจาคหรือเอาไปทิ้งบ้างไหม จะมีการประมูลการกุศลหลังจากนี้ ของที่ขายในการประมูลเป็นสิ่งของที่ทุกคนบริจาค และเงินที่ได้จากการประมูลจะถูกนำไปใช้ในการกุศล ไม่ เจียนอี้หลิงไม่ได้มาที่นี่เพื่อบริจาคสิ่งของหรือซื้ออะไร งั้นถ้าเธอเห็นของที่เธอชอบ ก็บอกพี่ชายนะ พี่ชายจะซื้อให้ เจียนยูหมินบอกเจียนอี้หลิงด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พี่ชายหาเงินส่วนตัวมาได้เยอะแยะจากการขายตั๋วร้องเพลงในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ เจียนอี้หลิงเงยหน้าขึ้นแล้วก็เห็นว่า เจียนยูหมินยิ้มอย่างสดใสและจริงจัง ไม่ ขอบคุณ เจียนอี้หลิงไม่มีอะไรจะซื้อจริงๆ สินค้าส่วนใหญ่ที่นำมาประมูลในงานราตรีการกุศลเป็นเครื่องประดับโบราณ แต่เจียนอี้หลิงขาดความสนใจในสิ่งของเหล่านี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ ในตอนนี้หญิงสาวในงานการกุศลก็ได้นินทาเจียนอี้หลิงกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า งานราตรีการกุศล สี่ หลังจากที่เลดี้ฉินเดินจากไป เธอก็ไปถามคนที่ดูแลสถานที่ เกิดอะไรขึ้น จดหมายเชิญพิเศษนี้ทำไมตกอยู่ในมือของเลดี้เจียนได้ยังไง เลดี้ฉิน จดหมายเชิญไม่ได้นำมาโดยเลดี้เจียน ฮะ เกิดอะไรขึ้น เลดี้เจียนเข้ามาพร้อมกับจดหมายเชิญธรรมดา แต่จดหมายเชิญพิเศษนี้นำมาโดยมิสเจียน เธอมาคนเดียว ผมก็แปลกใจมากเหมือนกัน ว่าทำไมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆถึงมีจดหมายเชิญพิเศษในมือได้ คำตอบนี้ยิ่งทำให้เลดี้ฉินเกิดความสงสัย เธอจำได้ว่า สามีของเธอบอกว่ามิสเจียนเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านเคมีมาก และเธอเป็นที่หนึ่งในการแข่งขันเคมี แต่นี่ไม่เกี่ยวกับจดหมายเชิญพิเศษ เธอไม่เคยให้จดหมายเชิญพิเศษสำหรับงานเลี้ยงการกุศลในวันนี้กับสามีของเธอ คุณผู้หญิงอยากให้ฉันถามมิสเจียนไหม ไม่ รอดูก่อน ไม่ว่าเด็กสาวคนนี้จะได้รับจดหมายเชิญนี้มาจากไหน ก็ต้องมีเหตุผลในตัวเอง เราในฐานะผู้จัดงานเพียงแค่ดูแลแขกทุกคนก็เพียงพอแล้ว ครับ คุณผู้หญิง เกิดความวุ่นวายขึ้นมาในงาน เมื่อความสนใจของทุกคนถูกดึงดูดโดยคนที่เพิ่งเข้ามาที่ประตู เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ เจียนยูหมินก็มองไปยังทิศทางที่ดึงดูดความสนใจของผู้คน ชายชราผมหงอกปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน เมื่อเห็นอย่างนั้น เหอเยี่ยนก็รีบดึงเจียนยูหมินไปข้างหน้า แม่จะทำอะไรน่ะ เจียนยูหมินไม่ต้องการร่วมสนุกด้วย มีอะไรเหรอ สุภาพบุรุษสูงอายุคนนั้นต้องเป็นคนที่สำคัญมาก เหอเยี่ยนไม่รู้จักชายชรา แต่เธอสามารถสรุปได้ว่า ตัวตนของท่านผู้เฒ่าคนนั้นต้องพิเศษมากจากปฏิกิริยาของผู้คนรอบตัวเขา มันไม่มีอะไรสำคัญสำหรับพวกเรา พวกเรามางานราตรีการกุศลไม่ใช่เหรอ แกคิดว่านักธุรกิจชั้นสูงกับพวกคนดังเหล่านี้มารวมตัวกันทำไม พวกเขาพยายามทำความดีและบริจาคเงินอย่างจริงใจงั้นเหรอ นั่นเป็นเรื่องรองลงไป แกรู้ไหมว่าโอกาสแบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับทุกคนที่จะทำความรู้จักกัน และเพิ่มเส้นสายของพวกเขา เจียนยูหมินรู้ดีว่า สิ่งที่ทำให้แม่ของเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมากนั้น ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไปที่นั่น ผมจะอยู่กับน้องสาวของผมที่นี่ เจียนยูหมินไม่ต้องการไปร่วมสนุกกับเหอเยี่ยน เหอเยี่ยนไม่สนใจที่จะพูดอะไรอีก ดังนั้นเธอจึงปล่อยเจียนยูหมินและเจียนอี้หลิงไว้ แล้วไปร่วมสนุกกับคนอื่นๆ เจียนยูหมินหันกลับมาพูดกับเจียนอี้หลิง ไปหาที่กินข้าวกันเถอะ เจียนอี้หลิงพยักหน้า สองพี่น้องพากันไปที่มุมห้องเหมือนกับว่าไม่สนใจใคร คนอื่นๆในงานต่างก็มีความกระตือรือร้นอย่างมาก เนื่องจากการปรากฏตัวของสุภาพบุรุษชราพิเศษคนนี้ เหอเยี่ยนเรียนรู้ตัวตนของชายชราจากการสนทนากับคนข้างๆ นามสกุลของชายชราก็คือ เหลียง และชื่อเดียวของเขาก็คือ โชว เขาเป็นผู้นำด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อันดับต้นๆของจีน และเป็นภูเขาไทซาน ยักษ์ใหญ่ของแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในขณะเดียวกัน ชายชรายังเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีพิเศษ ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงระดับนานาชาติจำนวนมาก สถานะของมิสเตอร์เหลียงโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับในแวดวงเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่เป็นที่เคารพนับถือภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลอย่างมากในวงการระดับประเทศด้วย ด้วยสถานะพิเศษและสถานะที่สูงส่งเช่นนั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนจะตอบสนองเช่นนี้เมื่อพวกเขาเห็นเขา หลังจากที่มิสเตอร์เหลียงเข้าประตูมาแล้ว นอกจากจะทักทายผู้จัดงานกับเลดี้ฉินแล้ว เขาก็ไม่คุยกับใครอีก ภายใต้การคุ้มครองของบอดี้การ์ด เขาก็ไปยังที่นั่งพิเศษที่เตรียมไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะ คนอื่นๆไม่กล้าที่จะก้าวไปขวางทางและรบกวนเขา พวกเขาทำได้เพียงมองไปที่สุภาพบุรุษชราพิเศษคนนี้จากระยะไกล ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า ในตอนนี้ถ้าแอดเดาไม่ผิดนะครับ ชายชราที่เชิญเจียนอี้หลิงมาในงานราตรีการกุศลนี้ก็คือ เหลียงโชว แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ